น้องหมาเต้นปูหนีบอีปิ ลิซ่า BlackPink พาเพลงปูหนีบอีปิฮิตทั่วโลก กระทั่งน้องหมายังต้องเต้นตาม ฮอตฮิตจนกลายเป็นไวรัลไปแล้วหลังจากที่ลิซ่า BlackPink ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยได้เต้นเพลงปูหนีบอีปิออกรายการวาไรตี้เกาหลีชื่อดังอย่างรายการ Knowing Brother จนกลายเป็นเทรนด์ฮิตเต้นตามกันทั่วประเทศไทยเกาหลีใต้และจีน อย่างในแอป TikTok เองก็มีการนำเพลงปูหนีบอีปิมาเต้นแล้วก็มีคนมาเต้น cover เพลงนี้กันมากมายนะครับล่าสุดแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักอย่างน้องหมาก็ขอร่วมวงมาเต้นเพลงปูหนีบอีปิกับเขาด้วย เป็นน้องหมาใส่ชุดน่ารักยืนสองขาเต้นปูหนีบอีปิบนโต๊ะมี iPad วางไว้ เปิดเพลงให้เต้นตาม และน้องหมาก็ช่างแสนรู้เต้นตามด้วยสองขาเข้าจังหวะสุดๆ เรียกเสียงหัวเราะและความน่าเอ็นดูจากผู้ชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน